สวัสดีท่านผู้ฟังครับ วันนี้อยู่กับรายการ VARIETY TRAVEL ออนไลน์ฮะอยู่กับผมเมย์พัฒน์แล้วก็อาจารย์ธรดรธรณรงค์นาวาสวัสดิ์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะครับวันนี้มากันถึงบ้านอาจารย์ธรเลยนะครับ
ครับผม ครับ
บ้านอาจารย์ธรหรูหราและสวยเป็นอย่างยิ่งนะครับ
<laughs>
อยู่ริมถนน
ครับ
เอกมัยนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะได้ยินเสียงรถตุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
วิ่งผ่านไปผ่านมา
ใช่รวมทั้งเสียงสาวเกาหลีที่เดินอ้าวมีเดี๋ยวเดินไปดูดิ
อุ้ย โอ้ยเมื่อกี้ผมนั่งรถวินมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าร้านเฮียไฮโอ้โห
โอ้โห รู้ยังรู้ยัง
แถวยาวเกิน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวขากลับนี่จะยาวกว่านั้นอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า Variety Travel ในรูปแบบของ
ครับ เออ ครับ ออนไลน์
ออนไลน์ ซึ่งจะเห็นหน้าตาอะไรชัดเจนเนี่ย
ครับ
ย่อมมีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากกัน อย่างแรกสุดเนี่ยเราไม่พูดเรื่องกีฬานะครับ
อืม
เรื่องกีฬาตัดออกไปนะครับ เราจะพูดกันเรื่องท่องเที่ยวเรื่องอะไรต่างๆนะฮะอะไรประมาณเช่นนั้นนะครับ
ดินฟ้าอากาศนะฮะ ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของท่องเที่ยวกัน
ซึ่งไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่ามีเยอะแยะมากมาย
ครับ
อันดับแรกตอนนี้ที่เป็นห่วงกันก็คือเรื่องของฝน
ครับโอ้โหพายุเข้าทั้งฝั่งของอีสานภาคเหนือแล้วก็พายุ ต้องเรียกว่าลมหรือเปล่าครับลมฤดูกาลที่จะเข้าทางที่ตะวันตกเฉียงใต้
คือลมฤดูกาลเนี่ยมันดึงฮะ
อืม
คือพายุเข้ามาเนี่ยอย่าลืมว่าพายุมันหมุน
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นมันหมุนทวนเข็มนาฬิกา
ก็เลยดึงลม
มันก็เลยดึงเมฆเดินลมเข้ามา เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่พายุเข้าทางฝั่งเวียดนามอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มาอีสานอย่างเงี้ย
อืม
ฝั่งที่ได้รับฝนตกเยอะด้วยก็คืออันดามัน
ครับ
แล้วก็ตราด
อืม
จันทบุรีตราด
ครับ
พวกนั้นจะได้รับเป็นพื้นที่รับมรสุมแต่เมื่อลมดึงเมฆเนี่ย
อืม ครับ
แถวฝั่งอันดามันบอกเฮ้ยพายุเข้าเวียดนามเกี่ยวอะไรกับอันดามันเกี่ยวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นฝนมันจะโดนดึงมาตกแถวนี้กับอีกที่หนึ่งก็คือที่ตราดนะครับตราดนะฮะขณะที่พายุเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ อื ม ครับ
นะแต่แน่นอนว่าเมื่อพายุเข้าเนี่ยเรื่องของน้ำเนื้อต่างๆเนี่ยฝนเมฆก็จะกระจายเข้ามาทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบน
ครับ อ๋อก็ ถือว่าก็ทางฝั่งอีสานก็จะเริ่มมีน้ำ
มันจะ
เยอะมากขึ้นอันนี้เยอะในระดับที่ต้องประกาศเตือนภัยแล้วนะฮะ
ก็แล้วแต่พื้นที่
ครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดพื้นที่อยู่เราอยู่ที่ดอนเนี่ย
อืม
เราก็คงไม่เป็นไรมากอย่างมากก็ต้องระวังฝนตกแล้วก็ข้าวของพังเสียหายอะไรเงี้ย
คืออาจารย์หมายถึงว่าไม่ใช่แต่เฉพาะจังหวัดที่อยู่ติดแม่น้ำโขงเท่านั้น
ใช่ฝนตกมันทั่วมันกระจายทั่ว
แต่พื้นแต่จังหวัดไหนก็ได้แต่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่ม
ถ้าเกิดที่ลุ่มอันนี้ต้องระวังแล้วโดยเฉพาะที่ลุ่มที่ติดแม่น้ำอันนี้ต้องระวังมากนะฮะติดลำคลองก็ต้องระวังเพราะคลองทุกคลองเนี่ยไหลลงไปแม่น้ำ
อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม
แม่น้ำสายเล็กๆก็จะไหลไปสายใหญ่
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแม่น้ำโขงเต็ม เพราะว่าแทบทุกน้ำลงมารวมกันแม่น้ำโขงเต็มเนี่ยแม่น้ำที่ไหลเข้าไปแม่น้ำโขง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างแม่น้ำอิงแม่น้ำกกอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ลงไม่ได้เพราะแม่น้ำโขงมันสูง
อืม ครับ อืม
มันก็ส่งผลกระทบย้อนสวนขึ้นมาตามพื้นที่ ลุ่มน้ำ
ครับ
ย่อยๆที่ไหลลงแม่น้ำโขงพวกนี้เนี่ยต้องระวังนะฮะเพราะว่าน้ำจะขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากน้ำมันไปต่อไม่ได้เพราะว่าปลายน้ำที่แม่น้ำโขงเนี่ยน้ำสูงมันอั้นไว้
อ๋อ ครับ อืม
มันจะเป็นลักษณะนี้แล้วน้ำอาจจะมาพรวด
ครับ
เพราะว่าเรามีอาจจะมีอ่างเก็บน้ำซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดฝนตกหนักๆบางอ่างอาจจะพัง
อืม อืม
คราวนี้น้ำจะมาพรวดเลยพังเลยมันก็มีข่าวประจำอยู่แล้ว
พังเลยล่ะ <chuckles> ครับ ครับ
พวกอ่างเก็บน้ำนะฮะพวกอ่างเก็บน้ำเล็กๆมันไม่ใช่หมายถึงเขื่อนนะ
อืมกำแพงกั้นน้ำ ครับ <chuckles>
หมายถึงอ่างเก็บน้ำซึ่งก็มีอยู่เยอะแยะเมืองไทยมีอ่างเก็บน้ำไม่รู้กี่พันนะฮะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งอย่างทำนบ
อืม
เทศบาลทำนบอะไรต่างๆรวมทั้งเรื่องฝายเฝยอะไรพวกนั้นคือน้ำมันอั้นไว้เนี่ยพอมันตุ้มมันก็ฟุบ
อื มฝายเฝยเล็กๆน้อยๆครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราเห็นแค่ตาตุ่มเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นแค่เอวได้ภายใน15นาที 20นาทีเพราะฉะนั้นต้องระวังแล้วก็ต้องไปดู
อืม ครับ
ต้นน้ำว่าเอ้ยหน้าบ้านเราน้ำที่ไหลเข้ามาบ้านเราเนี่ยมันมาจากอ่างไหนมีอ่างไหนก็ไปดูเฮ้ยอ่างมันจะเต็มแล้วหรืออะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็เตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะฮะคงบอกได้ไม่ทุกที่เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงน้ำแล้วก็ภัยพิบัติเกิดถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น
ครับเชื่อว่าปภเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่ที่ดูแลของจังหวัดไหนก็คงจะมีการเตือนภัยไปในท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง
คือเขาก็จะเตือนนะว่า1 ชั่วโมงน้ำมาแล้วรีบยกของขึ้นสูงด่วนจบ
อุ้ย
<laughs> เพราะฉะนั้น
<laughs> คล้ายๆบ้านเพื่อนผมที่เชียงรายเลย <laughs> ครับ
<laughs> ประมาณนั้นเขาเตือนกันอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ทางหนีทีไล่ของเราเองด้วยนะครับซึ่งของบางอย่างเนี่ย
อ๋อ อืม
คือไอ้พวกของทั่วไปเนี่ยมันก็โอเคมันก็ต้องร้อยบ้าง
ครับ อืม
โคลนเคลินในบ้านก็ต้องทำความสะอาดกันแต่ไอ้ของที่มันลงน้ำแล้วมันแย่เนี่ยรถอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
อาจจะมีประกันน้ำท่วม
ครับ
สำหรับรถบางคันนะฮะเขาไม่ใช่ทุกคันแต่อย่าลืมว่ากว่าจะเอากลับมาใช้เนี่ยคุณก็จะไม่มีรถ
อืม ครับ อื
เป็นเวลานานหรือจะไปเอารถจากประกันทุกคนก็ต้องไปเคลมกันหมด
ม อืม
แล้วรถมันจะมีพอได้ยังไงในเมื่อรถเขาก็ไม่ได้ออกแบบไว้สำหรับการมาเคลม
ครับ
แล้วก็ต้องการรถใช้ในเวลาสั้นๆพร้อมๆกันนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็หาทางถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมหาที่ดอนไว้ก่อนเลย
อืม อืม
ที่ดอนใกล้บ้าน
ย้ายของให้เรียบร้อย
เอารถ
ไปจอดไว้ที่สูงหน่อย
ถ้าเกิด1 ชั่วโมงน้ำมาเนี่ยผมเอารถกับเอาลูกหมา
ครับ <laughs> พาไปหลบให้เรียบร้อยไว้ก่อนสัตว์เลี้ยงดูแลลำบากนะฮะ
ครับอะไรประมาณนั้นแล้วก็ส่วน
ผมเพิ่งเห็นว่า น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากเนี่ยที่มากระทันหันจวนตัวเนี่ยก็มีความคล้ายกับ ไฟไหม้เหมือนกันเพื่อนผมน้ำไหลมานะครับที่เชียงรายรวมพลังกันยกเปียโนขึ้นไปต้องไว้บน <laughs> ชั้นสองได้โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆปัญหาอยู่ที่ยกลงนี่แหละ
ปัญหา มันไม่ใช่แล้วยกลงไปเท่าไหร่
ครับ
ยกขึ้นครั้งต่อไป
อุ้ยครั้งที่สองเพราะว่าเดี๋ยวมาอีกแน่เพราะดูแล้วเนี่ย
เป็นผมขายเปียโนนะฮะ
อุ้ย
ถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆตัดภาระ
<laughs> ครับ อืม
เพียงแต่ว่าก็แน่นอนว่า
ครับ
ลักษณะพวกนี้มันก็จะเกิดถี่ขึ้นนะครับเราก็ต้องหาทางกันเองนะครับนั่นก็คือเรื่องของภัยพิบัติเรื่องน้ำซึ่ง
อืม อืม
ไม่ต้องห่วงนะฮะคนกรุงเทพเดี๋ยวก็มาฮะ
ครับ
เราไม่มาน้ำหลากแล้วครับแต่เรามาแบบฝนตุ้มๆแล้วก็น้ำรอการระบายแต่น้ำรอการระบายมันก็คือน้ำท่วมนั่นแหละ
อ๋อ ครับ อืม
จะท่วม5 ชั่วโมง
ครับ
มันก็ท่วมนั่นแหละ
ก็การันตีได้ว่าปีนี้มีแล้ว สิ่งที่ผ่านๆมามีแล้วปีหน้าก็จะมีและก็จะมีต่อไปเรื่อย
ก็ต้องเตรียมตัวกันเองฮะตัวใครตัวมันอย่างบ้านผมเนี่ย
ๆครับโหอาจารย์อยู่ที่สูงนะฮะ
ลงรถ ลงรถผมเห็นไหมเนี่ยผมไม่กลัวเลยก็เคยบอกคุณเหม่งว่ายังไงเนี่ยถ้าเกิดท่วมลงรถผมได้
ครับ
<laughs> ถ้าทางจะทองหล่อเอกมัยหายหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็
ครับ พระลงพระรามก้งพระรามเก้าก็เลยไปเรียบร้อยฮะอาจารย์
เรียบร้อยแล้วเพราะงั้นรถผมก็ไม่ค่อยมีปัญหาอย่างที่บอกไว้นะฮะเพียงแต่ว่าอย่างอื่นก็ว่ากันแล้วกัน
อืม ครับอ่ะ
มาเรื่องสอง
มาเรื่องของท่องเที่ยวกันสักนิดนึง
ครับ
นะครับก็ดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ณวันที่เราจัดรายการเป็นวันที่
ครับ
20ผมประทานโทษ19กันยายนนะฮะถูกไหมเนี่ย
ไกลๆกันนะคุณ
ไกลๆกันอ่ะ20ประทานโทษ
20เอา
ครับก็ ถือเดือนหน้าก็จะเริ่มเข้า ไตรมาสที่4นะครับ
มีวันหยุดหรือเปล่า
ของปีวันหยุดก็มีฮะอาจารย์แต่ว่า
อ๋อตุยา
ในเรื่องของตัวเลขนักท่องเที่ยวคือผมขออนุญาตไม่พูดถึงในเรื่องของตัวเลขแล้ว
อืม
เพราะดูแล้วก็คงไม่ถึงไม่แตะตามเป้าแหละนะครับแต่ว่าเรากำลังคุยว่าต่อไปนี้ในเรื่องของท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะ
อืม
ก็จะเป็นในเรื่องของท่องเที่ยวฤดูกาล high season ซึ่งตอนนี้ในเรื่องของตลาดท่องเที่ยวอาจารย์มองว่านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยผมว่าตัวเลขคงไม่หนีไปจาก top five ก่อนหน้านี้ที่ทางกองเศรษฐกิจท่องเที่ยวเขาจัดมาอย่างเช่นจีนเป็นอันดับ1มาเลเซียเป็นอันดับ2อินเดียเป็นอันดับ3แล้วก็
คือคุณเหม่ง
ครับ
ตัวเลขพวกนี้เนี่ย
ครับ
มันแทบจะ เข้าสู่ภาวะเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะอย่างแรกสุดเราไม่มีอีเวนต์ใหญ่เราไม่ได้จัดฟุตบอลโลก
อื ม ครับ ครับ
เราไม่ได้จัดอะไรเลย
อืม
ตัวเลขมันก็เป็นเหมือนกับทุกปีอ่ะพอเข้า
ครับ
high season มันก็ต้องเพิ่มขึ้น
อาจจะสูงมากในช่วง quarter สี่แต่ว่าก็จะไม่หนีกันตกจากนี้ไปมาก
นั่นทำไมถึงจะหนีอ่ะ
ไม่น่าหนีแล้วครับ
ไม่มันมีอะไรที่ทำให้หนีอ่ะ
ไม่มีแล้ว
ก็ใช่
ครับ
ก็ถึงบอกว่าถ้าเกิดจะจัดฟุตบอลโลกเนี่ยผมยังเชื่อว่า <laughs> มันไม่มีอะไรที่จะเป็นเหตุผลที่จะทำให้ตัวเลขพุ่งกระฉูดได้นะฮะขณะเดียวกันมันก็มีอะไรที่อาจจะทำให้ตัวเลขไม่พุ่ง
ครับ อืม ครับ
อย่างที่หวังไว้
โอ้โห
แต่อันนั้นนอกเหนือการควบคุมนะฮะยกตัวอย่างเช่นค่าเงินบาท
ครับ อืม
เงินบาทแข็ง
ครับ
แข็งปังเลย
โอ้
ใช่ผมเพิ่งแลกเงินเยนเลย
อุ้ยแสดงว่าเตรียมตัวจะไปเที่ยวแล้วฮะ
ไม่เงินผมถ้าเกิดมันตกเมื่อไหร่ผมแลกตอนนี้เงินบาทแข็งมากตอนหน้าวันที่เราอัดรายการนะครั้บ
อ๋อ อันนี้ อันนี ถือว่าการเก็งกำไรนะ
ยังไม่เก่งฮะเขาเรียกเตรียมการท่องเที่ยวนะฮะคนละเรื่องผมไม่ได้ขายนะฮะผมซื้อไว้เที่ยวอย่างเดียว
<laughs> อ๋อครับครับครับ ครับครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า
ครับ
ค่าเงินอาจจะมีผล
อืม
ว่าถ้าเกิด
เงินแข็ง
ค่าเงินแข็งมากเนี่ยแต่จริงๆผมก็ไม่คิดว่าเมืองไทยจะมีผลมากเพราะมันก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้น
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ยังไปต่อได้
ครับ
สิ่งที่จะมีปัญหาจริงๆดูมองดูแล้วมันต้องเป็นแบบลักษณะของ
อืม
สงครามเมื่อมันซึ่งมันก็ไม่ได้มีวี่แววที่จะมารบกวนการท่องเที่ยวบ้านเราขนาดนี้มันถึงสงครามที่อื่นนะฮะไม่ใช่สงครามแถวบ้านเรานะฮะ
ครับ ครับ
แต่เป็นแต่ว่าดูภาพเนี่ยผมก็คิดว่าก็น่าจะเรื่อยๆเหมือนกับทุกปีไปจนสิ้นปีไตรมาส
อืม
4แล้วก็ขึ้นไตรมาส 1ปีหน้าเนี่ย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรากำลังพูดถึงตัวเลขของนักท่องเที่ยวนะครับไม่ได้พูดถึงตัวเลขของนักเดินทางเข้ามาตามตะเข็บชายแดน
อ๋อเขาแต่
โอ้ยดูแล้วตัวเลขนะ
อันนั้นพุ่ง
โอ้โห
อันนั้นพุ่ง
ทะลุทะลวง
อันนั้นพุ่งแน่นอนด้วยเหตุผลง่ายๆว่าทั้งพม่าทั้งลาวเนี่ยโดนน้ำเขาหนีโดนน้ำท่วมขนาดนั้น
เขาหนีตายมา อื
เห็นไหมน้ำท่ามน้ำท่วมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม ครับ
เมื่อมันextreme weather มันถึงระดับหนึ่งเนี่ยคนก็จะต้องอพยพอาจจะเป็นชั่วคราวหรือ
อืม ครับ
อะไรต่างๆซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะเห็นภาพอย่างชัดเจนว่า
อืม
อาจจะมีคนเข้ามาในเมืองไทยก็ดีอย่างน้อยเขาก็มาใช้จ่ายในเมืองไทยแล้วก็คึกคัก
อืมครับก็อย่างน้อยๆก็มาช่วยผลักดันเศรษฐกิจขั้นพื้นฐานแรงงานของไทยก็ แรงงานคนที่เป็นคนไทยเนี่ยคงก็ไม่ได้อยากทำในเรื่องของ
นี่ไงแรงงานพื้นฐาน เดินกันอยู่ข้างๆตึกผมเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อ๋ออันที่ อาจารย์จี้ชี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรนะคือคนที่มาช่วยก่อสร้างตึกในเมืองหลวงเราเนี่ยนะ
ไม่ใช่บ้านผมนะฮะ ไม่ใช่บ้านผมอยู่ติดบ้านผมเนี่ยมีตึกเต็มไปหมดนะฮะแรงงานเดินยิ้มกันอยู่แถวเนี้ย
เดี๋ยวผม อ่ะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมถ่าย <laughs> เก็บฟุตเข้าไปให้เห็นว่ามี
ได้ แรงงานเต็มไปหมดนะไม่ต้องห่วงครับบ้านผมเห็นชัดด้วยครับ
ครับ อืม เมื่อกี้ผมนั่งรถไฟฟ้ามาก็มีพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านก็นั่งกันเต็มไปหมดเลยเหมือนกัน
ไม่ได้คือถ้าเกิด
เป็นเรื่องปกติแล้ว
คุณเหม่งอยู่แถวนี้เนี่ย
ครับ
คุณเหม่งเดินไปเนี่ยคนไทยหายากกว่าคนต่างชาติแน่นอนมันจะเป็นแรงงาน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินมากินข้าวหรือเดินทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ เออ
ในถนนเอกมัยหรือทองหล่อเนี่ย
เกาหลีเยอะเลยฮะ
คุณเห็นคุณเหม่งจะเห็นถ้าเกิดไปทองหล่อฝรั่งจะเริ่มเยอะแล้วเอกมัยจะเป็นพวกเกาหลีกับชาวจีนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเหม่งมาเดินอยู่แถวนี้คุณเหม่งจะ
ครับ อื ม
เป็นเรื่องปกติของประเทศไทยนะฮะ <laughs> ในบางเขตเช่นเขตที่ผมอยู่เนี่ยที่
ครับ
ชาวต่างชาติเยอะกว่าคนไทยด้วยซ้ำ
อืม
นะฮะ
ก็เห็นว่ามีทั้งฝั่งของประเทศเอ้ยไม่ใช่ประเทศจังหวัดใกล้เคียงเหมือนกัน
อ๋อนั่นเรื่องปกตินะฮะ
<laughs> อ่ะ ครับ
อ่ะต่อ
แต่ไม่เป็นไรเรามาคุยเรื่องของท่องเที่ยวกันดีกว่านะฮะเรื่องนั้นก็ให้เป็นเรื่องของทางฝั่งของกรมการปกครองกระทรวงอะไรเข้าไปนะฮะตัวผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลกันนะฮะ
ครับ นะ
อยากจะพูดถึงเรื่องหนึ่งเรื่องของวาฬ ครับอาจารย์ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ช่วงนี้ก็ยังเห็นมีถ่ายรูปอยู่
ช่วง นี้มีฮะมีตอนนี้ครับเป็นทริปถ่ายรูปเลย
วา ฬเข้าที่บางแสนหาดบางแสน
ใช่บางแสนศรีราชายาวเลยครับบางแสนแล้วก็ศรีราชาด้วย
ครับ มันเป็นเพราะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์กระแสน้ำหรือว่าอะไรฮะ
คือมันเข้าทุกปีเนี่ยมันก็เข้านะฮะเพียงแต่ว่ามันไม่เข้าบางแสนมันไปเข้าแถวเกาะสีชัง
อืม ครับ
แต่ปีนี้เนี่ยมันปลาคล้ายๆกับว่าปลามันขยับเข้ามาใกล้ฝั่งมากอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำเล็กน้อยก็คือจากเกาะสีชังฝูงปลาเข้าใกล้ฝั่งเพราะฉะนั้นวาฬก็เลยตามฝูงปลาเข้ามาอยู่แถวบางแสนแถวศรีราชาซึ่งจริงๆศรีราชากับสีชังมันอยู่ตรงข้ามกันแต่ทุกทีวาฬเนี่ยมันออกไปแถวเกาะสีชังแต่หนนี้เนี่ยพอมันเข้ามาใกล้
อืม ครับ อืม อื ม ครับ อืม
คนก็เลยไปถ่ายรูปกันเยอะ
โอ้
มันก็เลยกลายเป็นอีเวนต์ว่า
ครับ
มีวาฬแล้วก็มีตึกแถวศรีราชาแถวอะไรพวกนี้เนี่ยเป็น background นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นทริปที่
อืม อืม ครับ
แล้วก็บางแสนก็อย่างที่เคยคุยกันไว้ในรายการคราวที่แล้วว่ามันง่าย
อืม
ในการเดินทาง
ครับ
นะครับ นอกจากที่บางสวานนะอีกอันหนึ่งที่เพิ่งไปมาเนี่ยก็เล่าให้คุณผู้ฟังฟังเลยก็คือขนอมนะฮะผมเพิ่งไปขนอมมาโอ้
อืม ครับเป็นไงบ้างครับอาจารย์
อำเภอเดียวจบ
เอาเดี๋ยวจบครบทุกเรื่องทั้งเรื่องท่องเที่ยวทั้งเรื่องวิจัยทั้งเรื่อง ความ <laughs> การก่อสร้างที่จะเกิดขึ้น
คือขนอมเนี่ย
ครับ
ผมขอใช้คำว่าขนอมและดอนสักแล้วกัน
อืม
นะฮะเพราะสองอำเภอนี่มันอยู่ติดกันโดยที่ไม่ได้สนใจจังหวัดว่าดอนสักอยู่สุราษฎร์ขนอมอยู่
ครับ
นคร
อืม
นะฮะมันอยู่ติดกันมากจนดอนสักกับขนอมเนี่ยกลายเป็นที่เดียวกันละแยกมาเป็นจังหวัดใหม่ก็ยังอยู่ได้เลยนะ
อืม ครับ ถ้าไม่มีเรื่องของการ
จริงๆไม่เร็วเหมือนกันนะ
<laughs> ไม่มีเรื่องของการแบ่งจังหวัด ก็ถือว่าเป็นพื้นที่เดียวกัน
แต่สุราษฎร์ก็คงไม่ยอมคือเอาขนอมบวกดอนสักแล้วก็บวกเกาะสมุยอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ เออ
สมุยพะงันเนี่ยได้รวมกันเลยเป็นแนวเดียวกันด้วยด้าน
อ่ะ
GO
ยังไม่ต้องพูดถึงขนอมดอนสักถ้าพูดถึงเรื่องของสมุยขอแยกออกเป็นจังหวัดนี่ผมว่านี่ก็เรื่องใหญ่
ก็ต้องเอาดอนสักกับขนอมไปด้วย
โอ้เอาพื้นที่ชายฝั่งตามไปอีก
ไม่รู้ไปแยกคุยกันเองนะ
ครับ
ในส่วนของขนอมนะฮะแล้วก็ดอนสักด้วยเนี่ยมีหลายอย่างที่น่าสนใจมาก
ครับ อืม
ผมไปเนี่ยไปทำงานของโครงการขออนุญาตเอ่ยนะฮะก็คือมาม่านะฮะ support คณะประมงนะครับ
ครับ อื ม ครับ
ในการไปสำรวจหญ้าทะเลแล้วก็ฟื้นฟูแถวนั้นมาม่าอร่อยเนี่ยนะครับ
มาม่าอร่อย ครับ
เพราะฉะนั้นในพื้นที่เนี่ยเราก็ไปดูหญ้าซึ่งอย่างแรกสุดรายงานสถานการณ์หญ้าก่อนหญ้าก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับยังไม่มีวี่แววว่าจะตายยกหมู่เหมือนอันดามันนะฮะ
อืม
ก็ถือว่ายังดูใช้ได้นะใช้คำนี้แล้วกันนั่นคือหญ้าทะเลนะครับซึ่งปัจจุบันก็วิกฤตมากนะฮะเมืองไทยสูญเสียไปเกือบครึ่งเกินครึ่งนะฮะที่เสื่อมโทรมลงนะฮะเพียงแต่ว่าที่นี่ยังดีอยู่นะฮะ
ครับ อืม อืม
นอกจากเรื่องของหญ้าทะเลก็มาดูสัตว์หายากหน่อยนึงสัตว์หายากเนี่ยเขาลงไปเจอ
ครับ อืม
โลมา
โอ
น่ารัก
้
สีชมพู
สวยเลยผมเห็นรูปที่ถ่ายมา
สวยนอนหงายท้องด้วยสู้หมูเด็ก
ครับโลมาก็หงายท้องแล้วก็เอาหินมาเคาะหอย
ไม่
ไม่ใช่อันนั้นมันตัวนาค
นั่นนาคทะเลนะไม่เมืองไทยไม่มีฮะเมืองไทย
<laughs> ครับ
ต้องเป็นนาคทะเลด้วยครับไม่ใช่นาคเฉยๆนะฮะเพราะงั้นต้องไปดูที่ซานฟรานดูมอนเทเรย์เบย์ที่แคลิฟอร์เนียนะฮะ
โอ้ ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังมีโลมาอยู่แล้วก็มีนักท่องเที่ยวไป
อืม ครับ
ซึ่งแถวนั้นเนี่ยเขาจัดการดีมากเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นเรือท่องเที่ยวของพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านที่จับกลุ่มกันเป็นสหกรณ์
อื ม ครับ
นะฮะ แล้วก็พานักท่องเที่ยวไปลำมา4 3 คน4 คนอย่างเงี้ย
อืม
เรือเล็กทั้งนั้นเลยเรือหางก็ไปลอยลำดูโลมาที่ว่ายด็อกด็อก
ครับ
แล้วก็เข้าใกล้ฝั่งมากนะฮะ จากโลมาก็ไปที่ทัวร์ดูโลมาเนี่ยเขาก็จะไปดูเขาหินพับผ้า
อืม
จริงๆน่าจะใช้คำว่าเกาะมากกว่าเขาด้วยซ้ำเพราะมันมันอยู่บนเกาะ
อืม ครับ มันอยู่บนเกาะแล้ว
บนฝั่งก็มีบนฝั่งก็มีบนเกาะก็มีคือมีทั้งสองด้าน
ผมไม่เคยไปแต่ผมเข้าใจว่าจริงๆแล้วต้องนั่งเรือดูแต่ดูรูปจากที่อาจารย์ถ่ายมาแล้วเนี่ยคือสามารถที่จะลงไปแล้วก็ปีนด้วยได้ด้วยถ่ายกับหินพับผ้า
ผมก็นั่งเรือไป
ครับ
เธอหินมะพร้าวนี่ต้องนั่งเรือไป
อืม
นะฮะนั่งเรือไปง่ายสุด
ครับ
ต้องบกไปไงผมไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเกาะด้วยเนี่ยต้องนั่งเรือแน่นอนนะฮะ
อืม
เทคนิคถ้าเกิดอยากเข้าไปเดินหรือไปดูใกล้ๆถ่ายรูปเนี่ย
ครับ
ต้องไปตอนน้ำลง
อ๋อ
ผมไปตอนน้ำลงต่ำสุดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเรือเกยหาดได้เลยถ้าเกิดไปตอนน้ำขึ้นเนี่ยมันจะเห็นเป็นหินฮะคุณผู้ฟัง
อืม
เป็นหินแล้วก็น้ำก็อย่างนี้ใช่ไหมฮะเรือเราก็แค่ได้ถ่ายรูปกับเรือแต่ถ้าน้ำลงเนี่ยน้ำลงมาเรื่อยๆเนี่ยไอ้หินเนี่ยมันมีฐานแล้วมันเป็นหาดทราย
อืม ครับ อืม ก็จะสามารถที่จะจอดเรือแล้วก็เดิน
แล้วก็เอาเรือเสยหาดแล้วก็เดินขึ้นไปบนหาดจากนั้นก็เดินขึ้นไปบนหินได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจากไปเนี่ยให้ต้องไปตอนน้ำลงต่ำซึ่งก็ต้องลองเช็คตารางน้ำหรือเลือกเวลาเองแต่มันต้องเลือกวันฮะเพราะว่าจะให้เรือออกไปตอนน้ำลงต่ำเนี่ยปกติชาวเรือเขาจะมีรอบของเขาอยู่แล้ว
อื ม ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ
แต่ของผมเนี่ยผมเลือกเวลาที่มันเป็นรอบของน้ำลงต่ำอยู่แล้วด้วย
ครับ
อะไรประมาณนั้นหรือไม่ก็ต้องเหมาเป็นพิเศษ
อืม ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก จากฝั่ง ไม่นานไหมครับเพราะเท่าที่
มันขึ้นอยู่กับว่าออกท่าเรือไหนแต่ถ้าเกิดวัดจากฝั่งตรงๆเหรอ
อ๋อ ครับ
10 นาที
10 นาทีโอ้ย <laughs> ไกลเกินนะ
แต่มันขึ้นอยู่ว่าคือฝั่งเนี่ยตรงๆอย่างเงี้ยมัน10 นาทีแต่ถ้าเกิดคุณมาออกตรงนี้มันอาจจะไกลหน่อยออกมาด้านนี้คุณต้องวิ่งอ้อมแต่คำถามคือออกท่าเรือไหนมันมีหลายท่ามันไม่มีท่าเดียว
ครับ อ๋อ ครับ อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่ว่าออกอันไหนแต่ถ้าเกิดอยากชมจริงๆให้เยอะๆหน่อยเนี่ยต้องไปตอนน้ำลงต่ำแล้วก็ไป
ม
ถ้าเกิดเหมาเรือเลยเนี่ยเรือจริงๆก็ไม่แพงนะฮะปกติเขาก็เหมากันอยู่แล้วก็บอกว่าอยากดูหินเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็ได้อย่างนั้นก็ได้นะฮะเขาก็จะพาไปดูแล้วก็ ขึ้นไปดูเหยียบบนหินเนื้ออะไรไม่มีปัญหาเพราะมันคือหิน
ครับ
มันคือหิน
อ่า
มันไม่ใช่ปะการัง
ครับเหยียบได้ไม่เป็นไร
มันคือหินแล้วมันไม่หักแน่นอนแข็งมาก
<laughs> ปีนขึ้นไปเหยียบได้ ครับ
แข็งเขาก็ปีนไงก็เหมือนปีนผามันไม่แต่แข็งกว่าหินปูนถ้าเกิดแข็งกว่าหินปูนนี่ก็ปีนผาอีก
อืม ครับ
ไอ้นี่มันเป็นหินคล้ายๆกับหินแบบหินแน่นหินแปรเลยแข็งมากเลย
หินแกรนิตอะเท่าที่เห็นนะ
หนามาก
มันเป็นหินแบบที่เราเห็นตามภูเขาหินที่เอามาโม่เป็นใช้ก่อนในการก่อสร้างอย่างนั้นเลย
มัน ไม่ใช่แบบลักษณะของหินทรายหินตะกอนเหมือนกับแพะเมืองผีหรือเสา
ครับที่โดนน้ำฝนชะล้างชะได้
ไอ้ นั้นถ้าเกิดตะกุยมันจะพังไม่ควรจะทำเด็ดขาดไม่ควรจะปีนแต่อันนี้เป็นหินแท้ๆเหมือนกับปีนหน้าผาขึ้นเขาเลยเพราะมันหินแบบแข็งแรงมากนะฮะ
ครับ อืมอืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็ลองไปดูกันได้นะภาพผมนี่คนก็ดูวิดีโอผมเยอะเลย
ครับ
<laughs> ดูเยอะกว่ารายการนี้เย้
อุ้ย
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบิ้วกัน
นอกจากดู
<laughs> ครับ
ไอ้นั้นเสร็จเนี่ยเราก็ยังมีไปดูอย่างอื่นด้วยนะฮะ
อ่า
มีหลวงพ่อทวด
อื
เหยียบน้ำทะเลจืด
มครับ
อันนั้นขับเรือนั่งเรือต่อไปเลยแล้วมันแพ็กเกจเดียวกันดูโลมา
อ๋อ
ดูหินพับเขาหินพับผ้าแล้วก็หลวงพ่อทวดทั้งหมดอยู่ในโซนเดียวกันหมดเป็นแพ็กเกจเรือเลย
ครับ
อยู่ในแพ็กเกจเดียวกันหลวงพ่อทวดขึ้นเดินขึ้นกระไดไปกราบหลวงพ่อทวดที่อยู่เขาสร้างอยู่บนแต่ที่ห้ามพลาดก็คือตอนน้ำลงต่ำเนี่ย
อืม ครับ ครับ
บ่อน้ำจืดจะโผล่
อ๋อ
นะฮะที่เขาบอกว่าเหยียบน้ำทะเลจืด
ครับ ที่ต้นตำนานของอภินิหารเหยียบน้ำทะเลจืดก็อยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่นี่แหละผมชิมมาแล้วด้วย
ชิมแล้วเป็นยังไงฮะ
ชิมจืดจริง
อ๋อ
ฮะมันเป็นเหมือนกับคือถ้าเกิดเราตามหลัก GO นะฮะข้างล่างก็คือมันแตกทะลุขึ้นมา
ผมศักดิ์สิทธิ์ ครับ
ข้างล่างมีน้ำบาดาลนะมีชั้นหินอยู่แต่ชั้นหินตรงนี้มันแตกเป็นรอยแยกนะน้ำบาดาลข้างล่างมันก็เลยไหลขึ้นมาข้างบนเพราะงั้นตรงนี้มันก็เลยผุดขึ้นมาข้างบนแต่ไอ้ตรงที่ผุดขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันผุดขึ้นมา
อ๋อ ครับ เป็นน้ำจืด กลางทะเล
ติด ฝั่งเกาะเลย
ครับ
เพราะงั้นพอมันผุดมาติดฝั่งเกาะถ้าเกิดน้ำขึ้นเนี่ย ไอ้น้ำผุดนี่ก็จะอยู่ใต้น้ำทะเล
อืม ครับ
ผมเคยดำน้ำมาขวดไปกรอกด้วยดำน้ำตื้นๆนะฮะน้ำมันก็สูงแค่เมตร2
อืม ครับ
เมตรเมตรเดียวอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดน้ำลงเนี่ยไอ้บ่อน้ำผุดนี่ก็จะโผล่พ้นน้ำ
อ๋อ
สามารถเดินไปแล้วก็เอามือตัก
อื
ชิมได้เลย
มครับนี่ก็ถือถ้าลืมติดน้ำจืดไปก็มีน้ำกิน
กินได้เลยแต่ไม่ต้องห่วงมันห่างฝั่งแค่นี้เองมันไม่ได้เกาะล้างกลางทะเลขนาดนั้นเห็นฟัง
ครับ สมัยนี้แล้วเห็นฝั่งเห็นคนมีคนเยอะแยะ
สมัยก่อนก็แค่นี้ มันไม่ได้แต่เป็นเกาะกลางทะเลนะฮะเรียกง่ายๆเพราะงั้นแถวนี้คลื่นลมก็สงบเกือบตลอดเวลา
อาจารย์ดูจากรอบข้างแล้วนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปท่องเที่ยวชมหินพับผ้าเนี่ยเยอะไหมครับอาจารย์
คือมัน stable ไปแล้วเพราะว่าที่แถวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้
อืม ครับ
ความง่ายๆว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เปิดมานานแล้วเป็น10กว่าปีแล้ว20 ปีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีแพ็กเกจมีเรือมีอะไรต่างๆซึ่ง
อืม ครับ เขาก็วิ่งกันเป็นปกติอยู่แล้ว
ทุกอย่างก็ เป็นปกติแล้วมันเป็นทัวร์ท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะปกติเพราะงั้นต่อให้ททท.ไปบูตอะไรเนี่ย
ครับ อืม อืม
มันก็
ตามประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละเพราะว่าโครงสร้างท้องถิ่นทัวร์เธอเนี่ยไม่ใช่จู่ๆมันจะเพิ่มขึ้นได้ตามแรงโฆษณา
ครับอืม
ผมก็ว่าแค่นี้มันก็โอเคแล้วเพียงแต่ว่าอย่าให้มันลดลงซึ่งตอนเท่าที่ดูก็ไม่มีทางลดลงหรอก
อืม ครับแล้วก็มีแต่จะมากขึ้นแหละเพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในช่วงของไตรมาส
แต่
4ก็คงจะเยอะมากขึ้น
ใช่ฮะแต่มีอันหนึ่งที่จริงๆททท.ต้องขอบคุณผม
ครับ อุ้ย <laughs> ครับ
ขอบคุณมากเลยด้วย
เออ
โดยเฉพาะททท.สุราษฎร์เขตไหนรู้จักครับป่ะ
อุ้ย ครับ
รู้จักครับป่ะ
รู้จักฮะ
นั่นบอกพี่ก็ดิ
คนละสมุยกันคนละทททสมุยใช่ไหมฮะ
มันเขตนี่
<laughs> ครับ
มันรวมอยู่สุราษฎร์แล้วป่ะ
<laughs> ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปถามอีกทีหนึ่งครับ
เนี่ย
อุ้ยอันนี้ผมเห็นแล้วตื่นตาตื่นใจมากปลากลายเป็นหินอันนี้
5,000 แชร์ 20,000 กว่าไลค์
โอ้โหเนี่ยปลา นั่นปลา
20,000 กว่าไลค์ 5,000 แชร์นะครับคุณผู้ฟัง
ตัวนี้เขาสร้างขึ้นมาหรือว่ามันเป็นอย่างนี้เลยฮะ
เขาแก่ครับคุณลุงกิติเป็นคนแก่นะฮะ
อ๋อแกะขึ้นมา ครับ
ซึ่งผมก็สงสัยนานทำไม
อืม
ไม่โปรโมทเลยแล้ว
มันอาจจะไกลแต่เดี๋ยวผมจะทำภาพอินเสิร์ตให้ท่านผู้ฟังได้เห็นหรือเข้าไปดูได้ที่เพจของอาจารย์ก็มีเหมือนกัน
ได้ 5,000 แชร์
ครับ อืม
23,000 24,000 ไลค์
ขออภัยของอาจารย์ไม่ใช่เพจเป็นเฟซนะครับชื่อของชื่ออาจารย์เลยทรดำรงนาวาสวัสดิ์
เฟซครับ อันนี้ให้ททท.ดู
อืม
5 วันมีคนเข้าถึงแค่ 1,500,000 คนเอง
อ่า
นี่ rich
ถึงอยู่แล้วแหละฮะ
เพราะงั้น
<laughs> ครับ
จ้างอาจารย์ธรนะฮะครับนะเพียงแต่ว่านี่ผมก็จะแสดงให้เห็นว่าจริงๆเรามีอย่างนี้เยอะ
อืม ครับ จ้างผมด้วย
<laughs> จริงๆเรามีอย่างนี้เยอะมันมีพิพิธภัณฑ์บางแห่งมีเล็กๆ
<laughs> ครับ อื ม
local เนี่ยซึ่ง
ครับ
เขาก็อยู่มานานแล้วคุณลุงนี่เปิดมาโอ้โห15 ปี 20 ปีแกเริ่มแก่เห็นเนี่ยหินเนี่ยปี 33อ่ะ
ครับ
แล้วก็เปิดให้ชมมาเรื่อยๆแล้วขยายขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย
อืม
เพียงแต่ว่า มัน ไอ้ของพวกนี้เนี่ย
บางทีมันถึงจุดหนึ่งถึงมันจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่รองรับนักท่องเที่ยวได้ใช่ไหมฮะ
คือมันรับได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะทำให้มันจะให้ทำให้คนอื่นเขารู้ยังไงซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของทททโดยตรงนะครับซึ่งมันอาจจะมีเทคนิค
เออ ครับ โอ้อาจารย์จ้างอาจารย์แชร์ ก็พอแล้ว
ไม่ต้องจ้างนะมันเกินไปแล้ว
<laughs> ก็แชร์ไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้เนี่ยมันมีหลายที่เลย
ครับ อืม
สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากไปก็ตามไปดูในเฟซจันทรนะฮะแต่จริงๆง่ายมากแค่เขียนคำว่าพิพิธภัณฑ์ปลาหิน
ครับ อืม
search ขึ้นไปใน Google
ครับ
ยังไงก็ขึ้น
อ
แล้วขับรถไปดูอยู่ในอำเภอดอนสักได้เลยง่ายมากไม่ได้มีความยากเย็นแสนเข็ญอะไรเลยนะฮะ
ืม ครับ
แล้วก็ มันก็เป็นแบบท้องถิ่นนะฮะแล้วให้คุณลุงแกคุณตาจริงๆไม่น่าจะเรียกคุณลุงด้วยซ้ำ เพราะว่า
อืม
เนี่ยเห็นไหมผม search ได้ดูพิพิธภัณฑ์ปลาหินกดโชค
ครับง่ายนิดเดียว
เนี่ยขึ้นเลยมีที่เดียวด้วย
อืม ครับ
ขึ้นโดยที่ดอนสักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คุณตา แกอายุ83แล้วผมยังเรียกคุณลุงอยู่เลยแกน่าจะดีใจมากเลย
อู้ ครับ แก แก <laughs> แกยังมีแรงสักอยู่ใช่ไหมฮะยังอีกหลายปี
ตอนนี้ก็ยังสักน้อยลงหน่อยแต่ผลงานแกก็ 3,000 กว่าตัวแล้วไม่ต้องสักกันได้ให้มันมากมายหรอกนะฮะ
โอ้ ครับ
ซึ่งตอนนี้แกคงช็อกไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามีคนอยากไปเพียบเลยผมเชื่อว่าท้องถิ่นก็คงจะวิ่งกันพล่าน
อืม ครับ
<laughs> เจออาจารย์ธรเฟสโพสต์เดียวเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ฟังมีโอกาสไปก็ลองไปดูกันนะครับไปแล้วก็ฝากความหวังกับททท.ว่าจะมาลองดูพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะสุราษฎร์นะหลายที่เรามีเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยลองตามดูแล้วก็แน่นอนว่าเราก็อาจจะไปค่อยๆทำดูหรืออะไรแล้วก็การจัด
อืม อืม <laughs> ครับ อืม
ก็ต้องลองช่วยๆกันนะของแกนี่ไม่คิดตังค์เลยนะฮะฟรี
ครับ เข้าไปดูได้ฟรีเลยฮะ
ฟรีครับ
อ๋อหินพลับพลาก็ฟรีแต่ว่าต้องจ่ายค่าเรือ
ใช่
ครับ
โลมาก็ฟรี
ก็ฟรีแต่ว่าต้องนัดโตมากันหน่อยแล้วกัน
ใช่ เพราะไอ้ที่พูดมันนี่ฟรีกับหมดทุกอย่างเลยนี่หว่า
เออ
<laughs> แล้วลุงก็บริจาคให้เขาบ้างนะของแกนี่คือแกใช้ฟรีเนี่ยผมว่าแกฉลาดด้วยเพราะฟรีแต่มีตู้บริจาคนี่ผมบริจาคเงินไปมากกว่าที่ผมจ่ายค่าเข้า
ก็ ครับ อื
ปกติเยอะเลย
ม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกอันหนึ่งเดี๋ยวจะจบรายการแล้วอีกอันหนึ่งที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือถ้ำอันนี้ก็ดีมาก
ครับ อืม โอ้
ถ้ำเขาวังทอง
ครับเขาวังทอง
ถ้ำเขาวังทองดีมาก
ครับ
อยู่ในขนอมเหมือนกันถึงบอกว่าขนอมที่เดียวมีครบเลย
อืม โอ้
เนี่ยอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเจดีย์ไม่พูดถึงวัดไม่พูดถึงเจดีย์
ครับ อีกหลายๆจุดเลย
ปะการังอยู่ใกล้ๆกันทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้ำเขาวังทองนี่ผมว่าน่าไป
อืม
คุณผู้ฟังลองไปได้นะครับถ้ำเขาวังทองถ้าเกิดไปแถวขนอมก็กด
ครับ
Google ก็ได้
อืม
เข้า คนทั่ว มันไม่ลำบากสำหรับคนทั่วไป
อืม
แต่ถ้าเกิดคนที่แข้งขาอ่อนแรงหรือไม่สามารถจะเข้าถึงพื้นที่ได้ง่ายเนี่ยมันไม่ใช่ tourism for all แล้วกัน เพราะมันต้องขึ้นกระไดขึ้นอะไร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องให้คนที่
คนที่มีคนดูแลไปด้วย
คนดูแลไม่ไหวฮะ
โอ้โหครับโอเค
มันกระไดครับมันดูแลไม่ไหวแล้วก็มีคลานด้วยมุด
เดี๋ยวรอให้ในพื้นที่
แต่ถ้าเกิดคนทั่วไปไม่คนทำไม่ได้ครับเพราะว่ามันผมอยากให้มันเป็นธรรมชาติเราก็ต้องเข้าใจว่าบางพื้นที่เนี่ยมันไม่สามารถจะทำได้ทุกที่ไป
ครับ แล้วเรื่องอาหารล่ะครับอาจารย์อาหารทะเลเป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้โห น้องเอ้ยกินอะไรก็กินไปเถอะมันเยอะเหลือเกิน
อืม กุ้งหอยปูปลานี่ไม่ต้องพูดถึงถูกอือหือ
กินจนเบื่อ
ผมเคยไปนั่งทานแถวนครศรีธรรมราชเนี่ยไม่ใช่ที่ขนอมนะแต่หาคนไม่เจอเลยหาดไหนสักที่หนึ่งจำไม่ได้
แต่น้ำมันเยอะแยะนะหาดท้องเนียนหาดในนางผมนอนหาดนางกำ
ครับอืม
มีร้านเยอะแยะถ้านางกำเนี่ยมีร้านหนึ่งที่ผมชอบแล้วผมไปนั่งกินประจำจน
ครับ
แล้วพี่เขารู้จักอาจารย์ธร ก็เลยแนะนำให้หน่อย
ครับ
กินพิซซ่า
โอ้กินพิซซ่า
อร่อย ไม่คือพิซซ่าอร่อยแต่บรรยากาศสุดยอดมันจะเป็น bean bag แล้วนั่งแล้วฟังเพลงแล้วแกเปิดเพลงดีด้วย
<laughs> ครับ เออ
ชื่อเชฟร้านเดอะเชฟ
อืม
ประมาณนั้นนะฮะแต่อยู่หาดนางกำ
ครับ อืม
อันนั้นนั่งชิลมากแล้วมีดูบอลด้วย
อ๋อ
ไม่เพราะว่าเวลาคืนศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยแกขึงจอ
ครับ อืม
แล้วก็ถ่าย LCD ให้ดูบอล
อ๋อ
ริมทะเลเลยติดกับทรายเลย
ครับ
หาดนางกำถ้าเกิดจะกินตอนเย็นนะฮะหาดนางกำมีหมูกระทะอยู่บนหาด
อืม อืม <laughs>
เฮ้ยหมูกระทะสู้คลื่นเลย
หมูกระทะโต้ลมโต้ลมทะเล
โต๊ะ ลมมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นวิวสวยมากก็ที่ลงไปนี่คนก็กรี๊ดกันอุตลุดนะฮะแล้วก็ร้านพิซซ่าที่ผมไปนอนชิลนั่งชิลกินพิซซ่าเป็นประจำ
ครับ อ๋อ ครับ
นะฮะอันนั้นก็เป็นสองอันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วขนอมนี่เยอะมาก
อืม
เยอะจนพูดไม่ถึง
ครับแล้ว
อยู่
ก็ไม่ต้องพูดถึงก็
ไม่ต้องพูดถึงคืนนอนคืนเดียวฮะนอนอย่างน้อย2 คืน
อืมเดินทาง
นะเฉพาะขนอมเนี่ย
เดินทางก็สะดวกสบายจากกรุงเทพมหานครนั่งเครื่องไปลง
ผมก็นั่งเครื่องไปสุราษฎร์
ครับ
แล้วก็เหมารถ
อืมมาที่ดอนสักถ้าไม่ดอนสักก็ขนอม
ใช่ ผมนอนสักมันไม่ค่อยมีที่นอน
อืม
นอนขนอมง่ายกว่าเพราะมันจะมีหลายหาดนางกำ ท้องเนียนอะไรแถวๆนั้นเต็มไปหมด
จากที่ผมเห็นขนอมนี่แค่ไปใช้ชีวิตนี่ก็ อื้อหือเดินไปพักนอนพักผ่อน
ถ้าจะไปเนี่ย แยกทริปออกไปเลย
เที่ยว ครับ
แยกทริปออกไปอย่าไปเอาขนอมไปรวมกับที่อื่น
อ
ขนอมอย่างเดียวเนี่ยอยู่นอน2
ืม
คืนสบายๆ
ครับ
ชิวๆเลย2 คืน
อืม
นั่งเครื่องบินไปลงสุราษฎร์จ้างรถตู้พี่เขาแถวนั้นผมนั่งจ้างรถตู้ VIP ด้วย
ครับ
นั่งสบายหรูหราราคาถูกมากครับไม่ได้แพงอะไรมากมายเลย
ครับ
แล้วก็นั่ง รถตู้ VIP ไปแล้วก็ไป
อืม
นอนที่นอนก็ดีมากนางกำเนี่ยไป search เอาเองแล้วกัน
อืม
แต่หาดนางกำดีมากวิวสวยมากแล้วก็ไม่แพงขนาดนั้นแล้วก็ใช้ชีวิตพอวันรุ่งขึ้นก็เที่ยวตามที่ต่างๆผมบอกตอนเช้าก็ไปเที่ยวนั่งเรือเที่ยวตอนบ่ายไปเข้าถ้ำไปไหว้วัด
ครับ อืม ครับ
ครบสบายแล้วตอนพอวันรุ่งขึ้นนั่งเครื่องบินกลับจองเที่ยวสายหน่อยเที่ยวเย็นบ่ายหน่อยมาแวะมาพิพิธภัณฑ์ปลาหินแล้วก็
อืม อืม อืม
กลับบ้าน
ที่พูดเนี่ยขนอมอย่างเดียวนะฮะยังไม่ได้เข้าไปในตัวจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะยังโอ้โหมีที่เที่ยวอีกหลายเยอะแยะ
ยังไม่ นครนั่นแยกไปเลยไม่นครก็มีเพียบเลยจะไปไหว้พระบรมมา เขาที่เขาเรียกว่าตายหงรวมมาเจดี
พระบรมธาตุเจดีย์ฮะ
พระบรมธาตุผมก็ไปนะฮะอาหารการกินก็อร่อย
ครับ แห่ผ้าขึ้นธาตุอันนั้นเดี๋ยวเดือนหน้าก็เริ่มออกเริ่มมีประเพณีแล้วก็เตรียมตัวกันได้
แต่แยกกันครับเพราะงั้นทริปนี้เนี่ยเราเน้นหนักนะฮะว่าถ้าเกิดจะเที่ยวเนี่ยขนอม
ครับ อืม
อำเภอเดียวขนอมดอนสักเนี่ย
อืม
3 วัน 2 คืน
อืม
สนุกแน่นอนทั้งทะเลทั้งโลมาทั้งถ้ำทั้งพิพิธภัณฑ์ทั้งศิลปะวัฒนธรรมทั้งไหว้วัดสายมูมีครบนะฮะ3 วัน
อืม
2 คืน 2 อำเภอเท่านั้น
วันนี้เราก็สำหรับเทปนี้เนี่ยเราก็เน้นเรื่องของขนอมเลยเป็นหลักนะครับอาจารย์จัดเต็มจัดให้นะฮะแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับแต่ก็ท่านฟังอย่าลืมท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับเราจะได้มีกำลังใจในเรื่องของการทำ รายการ Variety Travel ออนไลน์ด้วยเทปต่อๆไปนะฮะจริงๆก็หยุดไม่ได้สักพักหนึ่งนะครับจากที่ถ่ายครั้งก่อน
ไม่เป็นไรกระดกกระดกไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวเราค่อยทำกันใหม่ต่อไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเขาไม่นับยอดวิว เขาดูจากว่าทำหรือเปล่า
ครับ
นับยอดวิวนี้คงแพ้ผมไม่ตั้งแต่ต้นแล้ว
ยอมให้อาจารย์ครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ผมเหม่งพันธ์และก็อาจารย์ธร ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับต้องขอตัวลาท่านผู้ฟังไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ